อันนี้คือพระกริ่งนะครับนะ วัดสุทัศน์นะบอกไปก่อนนะครับนะใครรู้พิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์เข้ามานะครับ นะ ปันปันรู้ไหมอันนี้รุ่นอะไร <laughs> ปันปันรุ่นอะไรกิ่งวัดสุทัศน์น้ำท่วมเห็นไหมพี่เอกดำดินบอกว่าน้ำท่วมวัดสุทัศน์ครับเห็นไหมเห็นไหมเขาก็จะรู้นะครับนะกิ่งอะไร7 รอบไหมครับเห็นไหมเนี่ยพี่สาธิตแสดงว่าไม่รู้นะครับเจ้าคุณศรีสน นะครับ คิดถึงมากครับเฮ้ย วัดสุทัศน์ครับเขาบอกให้ตอบเฮียเต้งบอกคิดถึงมากครับโอ้โหเจ้าหวานอะไรขนาดนี้เฮียเต้งแหม พี่เอ็กซ์สวัสดีครับวัดสุทัศน์2485ครับถูกต้องครับนะอันนี้เนี่ยนะครับคือพระกริ่งน้ำท่วมนะครับอันนี้คือพระกิ่งน้ำท่วมนะวัดสุทัศน์นะครับนี่วัดสุทัศน์นะอันนี้คือพระกริ่งน้ำท่วมวัดสุทัศน์นะ2485นะเนี่ยเห็นไหมคุณปุ้ยบอกว่า2485ครับน้ำท่วมครับถูกต้องนะครับพระกิ่งรุ่นนี้ อันนี้โชคดีนะมีเนื้อแดงแล้วก็เนื้อเหลืองด้วยนะครับนะวัดสุทัศน์ครับนะใช่แล้ว ใครที่รู้นะครับพิมพ์เข้ามานะใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไรดูเพื่อนพิมพ์นะครับ เนื้อแดงนิยมกว่าเนื้อเหลืองนะครับ นะเนื้อแดงนิยมกว่าเนื้อเหลืองอันนี้คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับสวย แพง สวยเท่ากันเนื้อแดงแพงกว่านะเอาหลักสูตรง่ายๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับองค์นี้มีแต่งไม่มีแต่งก็มีนะครับองค์นี้มีแต่งส่วนใหญ่นะครับจะมีจาน หรือไม่มีจานก็ได้ องค์นี้มีจานเต็มเลย เห็นไหม นะอันนี้ตัวพุทธตัวอะนี่คือจานเจ้าคุณศรีตัวนะนะครับนะจานเจ้าคุณศรีสนนะครับเนาะ มีโค้ดก็ดี ดูนะอันนี้สำคัญนะมีโค้ดเห็นไหมมีโค้ดนะครับรูดลักบี้นะครับเป็นลีลีแบบนี้เขาเรียกว่าโค้ดนะครับเม็ดงานะครับโบราณเรียกโค้ดเม็ดงานะครับขออนุญาตแคปไม่ต้องขออนุญาตหรอกพี่แคปเลยผมดีใจที่พี่แคปผมดีใจที่พี่ดูเป็นนะแล้วผมก็ดีใจแต่ถ้าเกิดมีพระแล้วเจอต้องการให้เช่า <laughs> แต่แคปแล้วอย่าไปหลอกขายคนอื่นก่อนละกัน <laughs> โอ้ย นะแคปแล้วอย่าใช่โค้ดเม็ดงามีโค้ดก็มีไม่มีโค้ดก็ไม่เป็นไรราคาถูกลงแค่นั้นนะครับเวลาที่เขาแต่งเนี่ยเขาจะตอกตุ๊ดตู่นะตอกตุ๊ดตู่เห็นไหมตอกตุ๊ดตู่เขาคือการแต่งพระเห็นไหมครับเนี่ยแต่งเกาให้ผิวให้ตึงแต่งตุ๊ดตู่ให้สวยงามนะแต่งเนี่ย นะครับแต่งเห็นไหม แต่งเสร็จแล้วก็ลงเหล็กจานนะครับเนาะเพราะนั้นพระเหล่านี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นพระสำคัญเป็นพระที่มีความพิถีพิถันสูงมากนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าพิธีเสาห้าเนื้อจะ เป็นนวโลหะหรือว่าเนื้อดำนะครับถ้าเป็นเนื้อดำแพงกว่าผมใช้คำว่าคูณนะครับนะ คูณเลยนะแพงกว่าเนื้อดำนี่ได้ราคากว่าเลยเขาว่า รุ่นเสาห้านะเดี๋ยวมีโอกาสจะนำมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้เนื้อแดงสังเกตเลยนะครับเนื้อจะออกมันเทศนะน้ำตาลอมแดงเหลืองอมแดงนะครับ เห็นไหมโอ้โหองค์นี้เหล็กจานเต็มเลยนะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณอานะนำมาให้เช่านะครับนะวันก่อนก็เช่าไปหลายบาทอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้เราสังเกตเห็นไหมตอกตุ๊ดตู่บริเวณนะครับเม็ดประสกนะแต่ว่าด้านหลังเห็นไหมอันนี้เนี่ยพอเขาหล่อเห็นไหมมีเนื้อเกินบ้างอะไรบ้างเขาก็ตะไบแต่งนะครับอันนี้เนื้อเหลืองนะเห็นไหมแล้วก็ตุ๊ดตู่ตอกแต่สมมุติว่า เม็ดคมชัดดีไม่ต้องใช้ตุ๊ดตู่เลยเห็นไหมนี่คือคมชัดพอไม่คมชัดก็มีการแต่งบ้าง เห็นไหมครับเนี่ยตอกตุ๊ดตู่สวยนะรายละเอียดเห็นไหมครับการตะไบเห็นไหมครับองค์นี้เห็นไหมมีโค้ดเม็ดงาอยู่ตรง2จุดนี้นะครับนะเดี๋ยวให้ดูชัดบึบเข้าไป โค้ดต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราดูก็เหมือนกับลูกหม่อนน่ะนะครับเนาะเหมือนใหม่หมอนน่ะเอ้ย หมอนใหม่ นะเนี่ยเห็นไหมเป็นลูกลีลีก้อนๆกลมๆมีโค้ดจะได้ราคามากขึ้นนะครับนะอันนี้พระจะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้เลยแบบนี้นะครับคือถึงจะห้อยก็จะห้อยแบบทนุถนอมนะครับนะ อันนี้คือเนื้อเหลืองนะครับแบบนี้ก็เช่านะครับนะเนื้อเหลืองก็ราคาจะถูกกว่านะครับ เราต้องสังเกตนะถ้ามีโอกาสนะครับพระพิมพ์นี้นะหลวงพ่อห้องนะครับเนาะวัดช่องลมนะหลวงพ่อห้องนะก็นำไป <coughs> ถอดพิมพ์ด้วยนะครับต้องดูนะครับเนาะเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องดู นะเรื่องของความคมชัดดูของพิมพ์ด้วยนะครับการหล่อด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมดูโค้ดด้วยนะครับนะนี่สำคัญนะเพราะนั้นใครที่มี กลุ่มของพระกิ่งพระรูปหล่อต่างๆนะครับก็ลองดูได้นะบางทีเผื่อจะไปรื้อไปค้นเจอนะครับใครที่ เจอพระแล้วไม่มีความรู้แนะนำมาก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นผู้นำพานะครับราคาถึงแสนไหมครับสององค์นี้ผมซื้อมาองค์ละเกินแสนนะครับนะครับเนาะเขย่าไหมครับด้วยความเคารพเขย่าครับก็จะมีกิ่งอยู่ข้างในเนี่ยฮะ โอ้ เนี่ยครับมีกิ่งอยู่นะครับกึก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 อยู่นะครับ ต้องเขย่าเขย่าก็มีกิ่งครับถึงจะมีกิ่งขัดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรสำหรับผมเฉยๆนะแต่บางคนก็คิดนะว่าเอ๊ะไม่มีกิ่งกิ่งไม่ดังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็กิ่งอาจจะขัดอยู่ข้างในนะครับก็ดังบ้างไม่ดังบ้างผมไม่ซีเรียสนะครับสำหรับผมเฉยๆนะครับนะแต่มีกิ่งดังๆก็ดีครับถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับนะ